มีคนเดินแถวกู เกิดผีนี่
อะ
เห็น
สวัสดีครับผมคิมูกตันเกมมิ่งและวันนี้ก็อยู่กับเกม Infestation Thailand แดนสยาม เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อตายเหี้ยคุยต่อยพ่อว่ะ
กูเงยหน้ามาเห็นฉากที่เคี้ยวล้มพอดีเลย
เพื่อนเราเหรอ
สยามไหมล่ะมึง คลิปนี้มีคำพูดหยาบคายและมีเนื้อหาที่คนเหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆจะชมก็เรื่องของมึง
LW ตู้มึงยิง1-1
กูพ่อจะต่อยกับพ่อเว้ยสัตว์
มึงอยากเจ็บไหม
เฮ้ยพี่
อยากเจ็บจะคุยเลย
ยิงผีให้หน่อยสิ
85ลง85ลง85ลง
เกิดถนนแดงเกิดถนนแดงอ้าวเยอะ
อะไรเยอะไหน
แตกไปแล้ว
เคียวดูบนหลังคา
โอ้ย
นั่น
เฮ้ยผี
พี่เขาเรียกว่าปลาวาน
ผี เฮ้ยมันบินได้ไงวะ
โอ้ยปลาวาน ไอ้นี่ดูชี้ชนะพี่ช่วยไหมล่ะ
ไอ้ของนี้ก็สวยแล้วเว้ยดู สวยเปล่าในโบราณไหม
ไอพี66ด้วยนี่ปังนี่เสียงแน่น
ทำไมของกูมันดังแก๊กแก๊กวะ
ฉุนโหมดไว้ไว้ชนะจะจกนี่
อะไรเนี่ยมีภาพ
ชนะพี่ชนะ
สไลด์หักเหรอสไลด์หักเหรอสีขาวๆอ่ะ
ภาพความแผลสไลด์เจ็บ
สไลด์หัก
นี่มันเอบับบิวพังดอลลาร์
แรงกว่าแล้วเว้ย
โอ้โห
ลายใหม่แล้วเว้ยดู
พี่ไปเอามาจากไหน
โอ้พี่ไปส่งมาโอ้ปลา
หมดไปเยอะไหมเนี่ย
เป็นหมื่น
โอ้โหนี่หนูไปซื้อคีย์บอร์ดมาด้วยได้แถมมาได้มาฟรี
โอ้
ที่
เดี๋ยวได้มาฟรีแล้วไม่จะซื้อคีย์บอร์ดอ่ะ
บูเชอร์ ฮอคีย์บอร์ดทิ้ง
ได้สไนปี
คีย์บอร์ดทิ้งเอาแต่ปืนเอาแต่โค้ดเป็นไงล่ะ
เอ้ยเหี้ย
เอ้ยพี่ขอโทษครับผม
ใครวะ
friendly ครับไม่มีของเลยนะครับพี่
ไอ้วะ
จริงอะ
ผม
นี่ดูชีฉันได้สวยไหมล่ะ
เออ
ดูด้วยพี่ดูด้วยดูด้วย
ปั ง
นี่สไน
นี
โอ
เราสวย้ว่าเราสูบมา
้ โหโคตรเท่เลยพี่
สวยไหมล่ะ
งานเป็นหมื่นเลยด้วย
นี่ดูนี่ไม่
โอ้ เจ๋ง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 พี่
ปั ง
โอ้โห
ของกูของกูดังแก๊ก
อยากได้บ้างอ่ะพี่
ปั ง
โอ้น่าอิจฉามากเลยพี่
เอ้ย
สวยไหมล่
พี่ได้มาไงกันครับ
ไปงานเกมดิ
ะ พี่ไปซื้อคีย์บอร์ดที่งานมาเล
ไปงานเกมดิ
อ๋อ
ย
เออ
ทิ้งคีย์บอร์ดแล้วเอาปืนใช่ไหมครับ
ใช่39,000พี่ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปไหนพี่ในถังขยะเลยเหรอ
ทิ้งในงานเกมเล
โอ้โหแล้วใครเก็บได้พี่
ย ทั้งแม่งพาลงเอาไปใช้
อ๋อโอ้โหเก่งเจ๋งเจ๋ง
นี่ชนายเขาสวยไหมล่ะนี่โ
ดูดิแพนโดล่านะ
โอ้สุดยอด
อ้แอร์บับดิวพังโดล่าตู้ห
เว้ย AW นะเว้ย
แล้วพี่มายืนอย่างงี้พี่ไม่กลัวโดนลูดเหรอครับ
ู ไม่กลัวหรอกครับมีแต่ตัวเปล่าๆผมจะกลัวอะไรครับ
อ๋อไม่ต้องกลัวฮะแบบเก่งอยู่แล้ว
ก็แค่ไก่
ไม่จำเป็นแค่ไก่
ก็แค่ไก่
เออ
เนี่ย
เออ
เออนะเออพี่สุดยอด
เออ
โอ้มีปืนสักอย่างจะกลัวอะไรโอ้
กันจริงๆเลย เจ๋ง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 
เอ๊เป็นไงล่ะเจ๋งล่ะ
ดีดีดี
อ่าโอ
นี่ ดูชะไน้นี
สวยเวล่ะสวยเวล่ะ
่ โอ้ชะไนสวยไหมล่ะเฮ้ยเชี่ยวเนี่ยสัตว์ตา
โอ้ ยอะไรเนี่ยโอ้จะ
โอ้
ขาว
ไอ้สัตว์ไก่รูดปะไหน
ไอ้สัตว์ไอ้ควายเอ
ไอ้เชี่ยไปแล้้วชิบหา
ย อวดเหรอมึงอวดเหรอ
ย
ไอ้ชาเป็นหมื่น
นี่กูตั้งตู้เก็บของ
โอ้โคตรเชี่ยเว้ยไอ้สัตว์ตัวรูดตู้ด้วย
เย
ไฟตู้
ไอ้
็ด
ว่าน่าเกลียดแล้วตัวรูด
แม่ง
นี่
ตู้น่าเกลียดกว่า
นี่กูดูดแม่งหมดทุกอย่าง
โอ้โห
เหี้ย
เลย
โอ้ไอ้เหี้ยตัวไหนก
โอ้ หลักูสูตรรูดใหม่ ตัวรูดมาพร้อมตู้
ดูดหมดดูดหมด
โอ้โห
โอ้ซื้อ
โดหมดเลยของกู
เก็บแม่งให้หมดเลย
โอ้มันกลับมาเหมือนไก่เหมือนเดิมแล้ว
นี่นี่นี่กูโชว์นิ้วกลางอัด้
โอ้ โอ
อ๋อ
โหมันหยามมันหยามอ่ะ
เฮ้ยสกาไนท์กูก็เก็บ
โอ้โหนาฬิกาไทยกู
กูไม่ปล่อยไว้หรอก
โอ้โหไม่เหลือเลยหม
เออ นอนดิสอ่ะ
ดเกลี้ยงโอ้โหตามสูตร
ไอ้เหี้ยนี่อีกต่างหาก
นอนตรงกับพวกมึงเลย
โอ้โหนอนอัดหน้าด้วยโอ้โห
ลาก่อนลาก่อนไอ้ควาย
ไปแล้วเรียบร้อยไอชั่วชั่วถึงใจ
ตาไดกู
เฮ้ยนี่แรนดอมเหรอวะ
อันนี้จงใจยิง
แรนดอม
เออเปลืองลูกปืนชิบหายเลย
โอ้ย โอ้
โอ้ยแฟดแฟดแฟดโอ้ย
ใครเป็นไรใครเป็นไร
โอ้ยแม่แฟดโอ้ยแฟดไอ้แฟดโอ้ย ไอ้เหี้ย โดนต่อยแน่ไอ้
กูแรนดอมแล้วกูแรนดอมแล้วกูแรนดอมแล้ว
โดนต่อยแน่มวยกูเปล่ากูมวยทะเล
กูแรนดอมแล้วกูแรนดอมแล้ว
สิบเอกเหมืองทองขนองเดชรู้จักเปล่า
กูแรนดอมแล้ว
สิบเอกเหมืองทองขนองเดชด้วย
เอออย่า
เจ็บแม่ร่วงไปแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวแรนดอมมาเดี๋ยวโดนกูจะตายแล้วนะกูทำแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า
แรนดอมไงแรนดอม แรนดอม แรนดอมแรนดอม
ปรับยาเฮ้ยฝัดโดน
แรนดอ
ไอ้โด
กู มึง random โดนกู
random bullet ไง
ไอ้เหี้ยผีแดง
เฮ้ยตัดหญ้ารับจ้างตัดหญ้า
อ่ะเอาไป
ตัดผม
แต่ผมซอมบี้
ตัดผมครับ
เฮ้ย
ตัดผม อุ้ยดูพี่ไม้โอ้
เดี๋ยวกูยังไม่เห็นมึงเลย
มันจะเห็นไหมเนี่ยมันจะเห็นไหมเนี่ยเอ้า
เนี่ย โอ้
ได้
ตายแล้วนี่ตาหรืออะไรเลย
จะฆ่ากูจะฆ่าจะฆ่ากูแต่กูจะฆ่า
โอ้คนละเกตกั น
ไอ้แก
ไอ้แก
โอ้ย โชว์นิ้วกลางใส่กูเหรอ
เคียวลือกู
พี่มีอะไรให้ผมซ่อมไหมผมเป็นช่างซ่อมมาจากเมืองเก่า
สมองครับสมอง
พี่ลองก้มพี่ กบโดนต้ม
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ
กบโดนต้ม ดูผู้หญิงอ่ะ
แอบมองอ่ะเขาแอบมองอ่ะ
สปาย
ไอ้เคียวจัดการเลย โดนยิงกลับมาไม่รู้ด้วย
เขาเป็นใครอ่ะชูนิ้วกลางใส่เขาก่อน โอ้ย อุ้ย
เอาไป
มันเอา AW ยิงกู มึงมาไอสัตว์กูถือดาบเลเซอร์เฮ้ยเอาตัวเอาตัวมึงจะเอายิงเหรอเดี๋ยวยิงเหรอเดี๋ยวยิงเหรอ เอาตัว อันนั้นนะงงแดกเป็นกูก็งงเหมือนกันโย วิ่งหนี กลัวไม่กลัวโอ้ โห เดี๋ยวฟันหลอกฟันอาฟันอุ้ยเอาเฮ้ยต่อยต่อยมึงเอาเหรอ มึงลองเอามึงลอง
อ้าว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 
อ๋อฟันหลอก
เคียวแกล้งใครก็ไม่รู้ว่าดูทำตัวเลย
อ๋อ เฮ้ย
เออไอ้รีบอลไงโดนแล้ว
ดูท่าอ๋อ ไอ้แย่ดึงตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดึงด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 ึง
อะไรอยู่เลยวะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยสไนโบราณสไนโบราณ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไปไปแบ่งกันไปกลับบ้าน
ไอ้สัตว์เอ้ยกูตกใจมากเลยไอ้ที่กูตั้งใจดูอยู่ว่าทำอะไรวะดื้อ ดูดิ ไอ้เหี้ยอยู่มีเม็ดพุ่งออกมาด้วยไอ้สัส
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปเกรียนแตกแก๊กนะครับผมก็หายไปนานกันเลยนะ เพราะติดงาน TGS Big 2015 นะครับผม 3 วันด้วยกันก็หายจากช่องไปถือว่านานนะ ปกติอัพวันละคลิปเลยนะก็ต้องขอประทานอภัยนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วย ใครชอบจุดไหนหรือยังไงคอมเมนต์บอกนะฉากไหนตอนไหนนะที่เป็นแก๊กจุดไหนนะบอกมาได้เลยแต่ไม่เอาเม้น1เม้น2หรือดูคนที่เท่าไหร่ก็ว่าไปสำหรับนี้ผมนายเคียวโหยต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ